พร้อมสามสี่
O and M
สอง
สองห้าหกสาม
อ่าตอนนี้ นักศึกษาทุกท่านได้ถูกปิดตาลงแล้วนะคะ แล้วก็จะมีทีมนะคะ เราจะไม่ได้บอกว่าใครจะเดินก่อนเดินหลังนะคะ เดี๋ยวด้านหลังปิดตาได้เลยนะคะ ด้านหลังปิดตาได้เลย
ก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส ต้อนรับคณะครูอาจารย์ จากวิทยาลัยราชภัฏซึ่งได้พานิสิตนักศึกษามา อบรม มา ฝึกเกี่ยวกับชมรมผู้พิการ กลุ่มนิสิตกลุ่มนี้ก็คันเพิ่นจบ หลักสูตรไปแล้วเพิ่นก็จะเป็นคุณครู สอน
อืมครับผม
กับคนพิการในสังคม เพื่อให้ได้รับความรู้การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องที่ดีงาม เพิ่นก็เลยเห็น ว่าวัดเกาะของเราเนี่ยมันเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมนำ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาธรรมะธรรมชาติ เพิ่นก็เลย เปิดโอกาสพานิสิตนักศึกษามาร่วมทำบุญแล้วก็มา เข้ารับการอบรมหลักสูตรการเรียนแล้วก็การสอน พอเพิ่นจบหลักสูตรไปก็เพิ่นก็สิได้ไปสอนผู้พิการ ให้มีการดำเนินชีวิตที่ดีในสังคมสืบต่อไปก็ขออนุโมทนาเด้อกับคณะครู
ครับ ครับ
อาจารย์ทุกท่านนิสิตทุกท่านเด้อสาธุสาธุ
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูเนาะอาจารย์เนาะขออนุญาตเด้อขออนุญาตไปดูคณะ นิสิตนักศึกษา ที่มาทำกิจกรรมนะ
ก็จะมี แตกต่าง ตอนเราเดินเป็นไม้แต่พอเรา พ้นสะพานนะคะ
ก็จะเป็นการปิดตานะ
เป็นคอนกรีตนะคะ
ปิดตาแล้วก็ทำเหมือนคนตาบอด
ให้เราเดิน พอลายหรือว่าเลาะแนวนะคะด้านซ้ายมือ
แล้วจะได้ จะได้ซ้อมไว้
เลาะแนวถ้าเกิดการเลาะแนวของเรานะคะ
แล้วจะได้ไปสอนคน ต่อ
ด้านซ้ายก็อาจจะเป็นโพรงหญ้านะคะด้านขวา อาจจะเป็นคอนกรีตหรือว่าถนนลูกรังนะคะ เดินเลาะแนวไปตลอด พอเราจะขึ้นถนนใหญ่นะคะบ้างอาจจะมีเสียงรถวิ่งผ่านนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่เดินในลักษณะขึ้นเนินนะคะ เราก็ยังชิดซ้ายอยู่นะคะเราก็จะเลี้ยวซ้าย เดินไปเรื่อยๆนะคะจนถึงจุดสังเกตที่เป็นท่อนไม้แล้วก็กิ่งไม้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะหันหน้าไปด้านขวามือนะคะ เพื่อฝึกฟังเสียงว่ามีรถไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีรถเราก็จะเดินข้ามถนนแบบรวดเร็วนะคะ พอไปถึงฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มีความอันตรายนะคะ จะมีต้นไม้คือต้นยูคาลิปตัสนะคะ อยู่ตรงนั้น ซึ่งเราจะต้องสไลด์ลงไปนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเศษๆนะคะ เราจะต้องลงไปแล้วก็ เดินไปตรงสะพานปูนค่ะ หลังจากขึ้นสะพานปูนไปแล้วนะคะ เราก็จะเลี้ยวไปทางขวา เลาะตาม แนวของคลองที่เป็นปูนนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ บ้างก็อาจจะมีต้นไม้ที่เป็นต้นกล้วยนะคะ อาจจะมีการป้องกันส่วนต่างๆ เดินเข้าไปในช่องแคบนะคะ จุดสังเกตตรงนี้ก็จะเป็น ท่อปูนนะคะ แล้วก็จะมีพวกปิ๊บที่อยู่ตรงนั้นนะคะ เราเดินเข้าไปในช่องแคบ แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นการเดินตามคันนา ซึ่งในคันนานะคะ ก็จะมีที่เขาตัดเป็นร่องระบายน้ำนะคะ มีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ในการเดินคันนาเราก็จะใช้แบบแทงกบนะคะ ตรงไหนที่เราปรับนะคะ แล้วแล้วมันไปได้นะคะ สำรวจดูก่อนนะคะ แล้วเราก็เดินนะคะ ถ้าปลายไม้เท้าเราสัมผัสน้ำหรือว่าคล้อยต่ำลงนะคะ เราก็เดินหลีกเลี่ยงนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงร่องน้ำขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะมี พื้นที่กว้างนะคะ เราจะต้องเดินข้ามร่องน้ำนั้นให้ได้นะคะ เพื่อขึ้นเนินค่ะ พอขึ้นเนินไปได้นะคะ เดินสักประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้าย ซึ่งก่อนที่เราจะเลี้ยวก็จะมีเสาปูนที่เป็นจุดสังเกตนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนเลี้ยวนะคะ พอตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีร่องน้ำอีกหนึ่งอันนะคะ ถ้าเราตรงไปก็จะไปอีกทิศทางหนึ่ง ให้นักศึกษาเลี้ยวขวา เอ้ยเลี้ยวซ้ายนะคะ โทษทีค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วก็เดินตรง เป็นเส้นตรงมาเลยนะคะ ตรงคันนาฝั่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคันนาที่มีขนาดเล็ก น้ำปิ่มๆนะคะ แต่จุดสังเกตนะคะ ว่าเราเดินตรงไหมนะคะ ก็จะมีต้นข้าวที่มีขนาดสูงอยู่ทั้งสองด้านของเรานะคะ ซึ่งเราจะอยู่ตรงกลางนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะพบจุดสังเกตนะคะ ที่เป็นสังกะสีตลอดแนวอยู่ซ้ายมือนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น ป้องกันไม่ให้เราเดินลงไปในสระน้ำ มีขนาดลึกนะคะ อันนั้นเราจะไม่เดินข้ามไปนะคะ แต่เราจะเลาะแนวสังกะสีนะคะ เดินมาอีกสักพักนึงนะคะ ก็จะมีท่อยางนะคะ ที่วางลาดตามเนิน เพื่อให้เราเดินถูกทางนะคะ แล้วก็จะเดินเลาะแนวมานะคะ มาขึ้นสะพานไม้นะคะ ที่เป็นไม้คานก็จะมีอยู่สองอันนะคะ เลือกขึ้นได้ตามที่เรา จดจำไว้ตั้งแต่แรกนะคะ